Yaris ativ ครับ Yaris ativ กุญแจหายหมดนะครับ นี่หลังจากที่เราขึ้นดอกแล้วกับโปรแกรมชิปเสร็จแล้วเราจะมาลอง test กุญแจกันนะครับ นี่ดอกที่เราขึ้นให้เสร็จแล้วนะครับ เคสนี้ไม่ได้เอารีโมทนะครับ แต่รถมีรีโมทมาครับ แต่ลูกค้า งบไม่ถึงไม่ได้เอารีโมทนะครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก ลูกค้าแค่ดอกสตาร์ทติดนะครับ โอเค สตาร์ทติดครับ Toyota Yaris ativ กุญแจหายหมด นี่ดอกที่เราขึ้นให้นะครับ โอเค จบครับ Yaris ativ กุญแจหายหมด จบครับ